ครับของดำของผม กินไปด้วยกันกับลูกอีสานเหนือวันนี้จะเป็น ล้างรถ เซอร์วิสนี่เฮ็ดได้ทุกแนวแล้วครับผมเดี๋ยวเราเบิ่งฝีมือน้องเขาครับ เบิ่งระบบน้ำก่อน โอ้ ปั๊มรุ่นอยู่เลยตัวนี้รถเลยตัวนี้ ใสดีอีหลีครับผมงามเลยน้ำเพิ่นไหม สุดยอด เริ่มต้นจากความสกปรกแบบนี้เลย ไม่ต้องห่วงเลยครับผม ประมาณสองเดือนล้างเทียนึง
รถลุยครับรถลุย
<laughs> เออเกาะแน่นแน่นอนเลยฝุ่นนี่ อีกจุดหนึ่งครับผมทางนี้ ทางมาสำราญใต้ครับผมน้องน้อย ออกมาจากสามไส้ก็ประมาณสองกิโลสามกิโลครับผม ชิวๆ ล้างรถ โอ้ล้าง เริ่มต้นครับผม มุดป่องก่อนเลย โฟมครับโฟม โฟมสีชมพู
โฟม
เออ นี่ครับต้องล้างสองคนสบายครับผมคนหนึงเป็น น้ำฉีดมาแล้ว หัวฉีดนะดีมากเลย ธรรมดาเลยเรียนไหมเซน
เคยล้างรถมาที่ปทุมเลย
อ่างมาแต่ปทุมมาก่อนนะครับผม จริงจริง Channel เลยครับผมสุดยอด บรรยากาศทุ่งนา ครับน้องเขากำลังปลูกผักบุ้งกันครับผม กำลังเฮ็ดแปลงผักกัน ใส่น้ำจากถังนี่ครับนี่เสียงน้ำตวกตวกตวกอยู่ นี่คืออยู่สวนผมเลยปลูกหยังกับมีแมงบงมากินอีกครับผมสองตัวเลยแล้วเนี่ยนะนี่ บางตัวนี่คันพร้อมมาถือเขาหนึ่งคันเหินแมงบงแมงบงแปมครับผม แต่นี่อาจจะเป็นพวก ชาโออิชิ ลงไปใบมะกรูดเขาจะหมดอันนี้น่าจะเป็นต้นบักส้มโอครับผม ต้นบักนาวจะเป็นอย่างนี้ครับผม โอ้เปลี่ยนหัวฉีดแล้วที่นี่ แบบกระจายแล้วครับที่นี่ ที่ตากที่ว่างเท่า แสดงว่าได้ดังดูบ่อยอยู่เลยครับนี่ จนฟองน้ำพังเบิดแล้ว นี่ต้นบักแตง โอ้สุดยอดเลยถึงน้ำล้างรถประจำ เดี๋ยวก็ได้กินหมาก โอ้ธรรมดาครับนี่ถ่ายมันเครื่องได้สบายเลยแหละ นะถอยลงมาแล้วครับผม น้องเขาเป็นล้างแต่รถได้ล้างพวกแท่นนี่สะอาดพร้อมนี่ครับนี่ สะอาดสะอ้านดีเลยแหละ ขับรถเก่งทั้งผัวทั้งเมียเลยนะครับนี่ สุดยอด บรรยากาศพอดีครับมื้อนี้ นั่งจิบเบียร์เย็นๆนี่นี่ครับผมบรรยากาศดีเลย ก็น้ำดีมากเลยน้ำอยู่นี่ แรงมาก โอ้ลืมถ่วงคนหุ่นดีตัวนี้ <laughs> ได้เมียใหม่วะนี่ โอ้ไปเที่ยวมา เปลี่ยนแปลงทั้งสองเลย ดำกับทรงผมเท่เลย
อ้วนขึ้นเยอะ
จอยลงอยู่โอ้ยเบิ่งแล้ว เห็นใส่เสื้อ Luk Esan ด้วยโอ้สุดยอดเลย เป็นตะม่วนเนาะ ขัดในกระบะนี่ครับผมไม่ธรรมดาเลย นี่ต้องสองคนล้างผู้เดียวมันเมื่อยครับผมสองคนแล้วเร็วขึ้น คนละฝั่งไป แต่งเป็นกระบะซิ่งก็สวยนะครับอีซูซุตัวนี้ ใส่แม็กให้มันโผล่ๆหนาใหญ่ขึ้นไป ไฮแลนเดอร์นี่ก็แต่งสวยกันครับผม เครื่องดื่มเย็นๆครับผมระวังล้อน้องเขาล้างรถ โอ้โห เป่าลมเลยครับผม ใบยักษ์เลย คือคือ Star Wars เลยครับตัวนี้แต่พอหนัง Star Wars เอาเครื่องดูดฝุ่นไปเฮ็ดเป็นหุ่นยนต์แต่ก่อน ค่ายหนัง Star Wars เลย กำลังดูดฝุ่นนะครับผม ใส่กิ๊กเลยแหละ ละเอียดมากครับผม แต่น้ำมันอีกยังคือหอมเนี่ย
เคลือบเงาพี่
ฮะ
เคลือบเงาเบาะ
เอามาโชว์นะ หอมมากครับผมขึ้นรถมามันจะหอมได้เลยนี่ ซื้อแบบเติมบ่
ใช่ครับมันมาเป็นห้าลิตรอะพี่
โอ้โหหาลิตร
วันนี้มาเติมเอา
ยี่ห้อยังก่อ
ไม่รู้พี่สั่งเขามา
<laughs> โอ้ตัวกินนี่สดชื่นนี่ครับผม ยังบ่ได้แกะเลยครับผมพลาสติก ให้พ่อแกะเอง รถประมาณหนึ่งปีครับผม สียังสดใสอยู่ เช็ดกระจกก็ต่างหากอีกครับผม ขัดมัน เหลี่ยมหลายพวงมาลัยเดี๋ยวมันสิหลุย <laughs> ขับไป <laughs> เด้อเด้อ โอ้ เฮ็ดจั่งซี้ทุกคันบ่นี่
ครับ
ทุกคันค่ะ
เหมือนคันหมดทุกคันเนาะ
แต่ล้างกระบะ
อืม
ไม่เสร็จ
คันนี้คันเดียวเลย
ล้างกระบะไม่ได้ทำ
<laughs> ล้างกระบะคันนี้คันเดียวอ๋อ
แค่ฉีดฉีดเฉย
ส่วนมากบ่เห็นขัดจักเที่ยนะครับกระบะ แต่นี่น้องขัดให้เลย โอ้ แต่ว่าทุกซอกทุกมุมจริงครับผม ต้องมาลองเบิ่งครับผม บอกเลยงานแบบนี้ถ้าเราเข้าร้านไหนแล้วเขาเจ้าล้างบ่สะอาดรับรองบ่มีรอบสองครับผม งานแบบนี้งานบริการเขาเจ้าต้องแบบเอาใจคนที่มาใช้บริการครับ ถ้าดีเขาเจ้าก็เข้าตลอด ใกล้แล้วครับ ใกล้เสร็จแล้ว มักเวลารถล้างเสร็จใหม่ใหม่แล้วมันสิมีกลิ่นหอมครับเวลาเข้าไปขับข้างในสดชื่นดี ขัดข้างในแล้วก็ขัดกระจกแล้ว อันน้ำยาหยังนี่
เคลือบครับ น้ำยาเคลือบเงา
เคลือบ อืม เคลือบเงา
เคลือบสีรถ
ครับผม
ปกติคิดตังค์นะครับ แต่นี่ไม่คิด
อืมอันนี้คือ
อันนี้เป็นตัวทดลองอยู่
ทดลอง ยาสีฟ้าครับผม คือจั่งเราซื้ออั่นน้ำยาขัดรถมาขัดมอไซค์ตอนเป็นวัยรุ่นน่ะครับผม หอมแล้วก็เหลี่ยมเงางาม ตอนเข้าทางดินแดงอะไงกุ๊บติดเต็มคือเก่า เออ ปัญหาใหญ่เลยล่ะนี่ ยังเหลี่ยมครับผม
แห้ง
เบิ่งมุมนี้แฮ่งเห็นสวยคักเลยนี่ ใสกิ๊กนะครับผม น้ำซอกนำจั่งซี้นี่ดีเบิดเลย
ไม่ออกมาขายแล้วพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอทำเป็นขวดมาขาย
<laughs> เออ
เปิดประตูให้หน่อย
กระดาษคือบ่มีรูปสติกเกอร์ บ่สกรีนเปลวเซอร์วิสเลย ครับกระดาษตรงนี้กระดาษรอง มีผลดีครับผมแรกๆ เขาฝุ่นได้ดีอยู่ ต่อไปก็บูบี้เบิด ถือเหยียบน้ำมันเที่ยเดียวเท่านั้น น้ำยาเช็ดกระจกนี่โอเคอยู่แล้วแหละ เนียนเลยครับผม พ่นใส่แบบพื้นสีดำบ่ครับอันนี้
จ้ะ
เนาะ รมควันสีดำครับอันนี้ เฮ็ดให้พลาสติกพวกสีดำดำนี่เงาขึ้นมาครับ อืม หลากหลายขั้นตอนดีครับผม ล้างเองนอกจากล้างผมบอกเลยได้มาล้างคาแคร์นี่จบในทีเดียว หน้ายางครับผม น้ำมันหยัง
ยางดำครับ
หึ
น้ำยายางดำ
น้ำยายางดำขัดแล้วจะยางดำเลย
ครับ
อย่าลงไปทางหินแห่คือกันนี่ครับนี่ แดงจึงขึงนะเนี่ยนะ
แต่นี่มันแห้งไวอยู่พี่
แห้งไว้อยุ่นบ่
ครับ
อืม
ตัวใหม่ อันเก่านี่เหนียวเลย
ในการเดียวครับผมขันแห้งไว้ดีครับผมตอนซุ่มแบบเยิ้มๆไปเรื่อยๆนี่อุ้ย แถวบ้านนอกยังมีแต่ดินแดงที่นี่ แม็กก็เช็ดด้วยครับผม หก หกคู่ตัวนี้หล่อซุ่มนี้ ซุ่มอยู่ในนั้นสี่ อันนี้มีหลาดนะครับตัวนี้ สี่หลุม มาหลังสิบครั้งฟรีหนึ่งครั้งครับผม โปรโมชั่นช่วงนี้ ไปเรื่อยๆรถอะไรวะ
จ้ะไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อืมเปิดโปรโมชั่นใหม่เราไปเรื่อยๆเลย ดีเด้ครับผมครั้งหนึ่งก็ประหยัดได้อีกแบบเยอะเลยแหละ ถ้าเราอยู่ในเขตนี้อยู่แล้ว ไหนเราก็ต้องได้ล้าง แต่ถึงร้านที่ไว้ใจกันได้พร้อมทั้งดีใจเฮ็ดดีพร้อมสุดยอดนะครับผม แบบคันอยู่บ้านใกล้ก็บอกน้องไปรับเอาเลยจั่งซี้รถมาล้างจั่งซี้แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ต้องแบบนั้นอยู่แล้วครับมีวิ่งไปรับเลยแหละ เดี๋ยวเอาลูกน้องจักหน่อยนี่ ขาเยอะก่อน
ไม่กล้ารับ
บ่กล้ารับ
บ่กล้ารับ ต้องมั่นใจอีหลีเนาะคนสิมาล้างรถให้
แม่น มันต้องซื่อสัตย์คักๆเลย
เออ แม่นอีหลีครับผมนี่คือน้องเขาคันว่าบ่กล้ารับคือน้องเขาสุดยอดแล้ว ต้องไว้ใจได้อีหลีครับเอารถมาให้ฝากคนล้างรถนี่ต้องอุหม้องคาแคร์นั่นต้องดีมากเลย มาชมมาชมความดำ
โอ้
มีอยู่ครับ
ไหนขีดมันนี่มองไม่เห็น
ได้อยู่ขีดมันถึงอยู่
นี่ไง
อืมขีดถึง
โอเคครับผมไปซะก่อนตอนนี้ เพราะว่าระยะกิโลมันยัง
บ่ทันใดบ่ทันฮอตเงินเลย
อืม แม่น รถแดนปะเป่าเติมเท่าไหร่ ขี่เล่น
สามห้าสี่สิบแล้วนะพี่
มา การกดดูนะครับผม ไฟล่มได้ด้วย
สี่สิบตรงนี้
โอเค ราคาเท่าไหร่นะครับจ่ายตังค์
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทคันอื่นดิ
ซอกันค่ะ
บ่หมายถึงรถกระบะรถเก๋งใช่ไหม
อ๋อถ้าสี่ประตูสองร้อยเก๋งร้อยหกสิบจ้ะ
อืม สี่ประตูแพงกว่ากันบ่หลายประตูขึ้น
จ้ะ ข้างหลังข้างข้างหลังมันกว้างกว่า
อืม
เป็นข้างใน
ไปครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวยงามครับผมทำได้จริงๆนี่มาล้างเลยครับผม